เศรษฐีเงินหนาที่เราตัดไปแล้วเมื่อวันเสาร์นะคะหนึ่งอาทิตย์ผ่านไป ต้นไม้เราเป็นยังไงบ้าง คลิปนี้มีคำตอบนะคะ สวัสดีค่ะ เศรษฐีเงินหนาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ บ้านสวนสุขได้แบ่งต้นความรู้ให้ก็คือวิธีการตัดต้นเศรษฐีเงินหนา ซึ่งเป็นไม้ที่มีไซส์ขนาดใหญ่นะคะ วันนี้เราก็มาอัปเดตกันดูว่าต้นไม้เป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้ผ่านไปแล้ว เจ็ด วันเนาะก็เอามาส่งผลงานกันนะคะ เราตัดไปในวันนั้นเราใช้กระถางปลูกก็คือไซส์ ยี่สิบ นิ้วนะคะ ซึ่งเป็นกระถางทรงลึก มะพร้าวสับที่ใส่ลงไปนั้นก็สามในสี่ส่วนของกระถางนะคะ เนื่องจากว่าเงินหนาต้นใหญ่ก็ปลูกลึก แล้วกระถางที่ใช้เป็นกระถางทรงลึก เราต้องเผื่อกระถางไว้อีกนะคะ เพราะว่าเมื่อน้องโตเราค่อยเติมมะพร้าวสับเข้าไปอีกนะคะ อันนี้คือเคล็ดลับเนาะ ในครั้งแรกเราใส่เต็มเนี่ยจะทำให้ความชื้นในกระถางมันเยอะเกินไป รากของน้องอาจจะเน่าได้นะคะ อันนี้ก็พี่น้องต้องคอยระวังด้วยนะคะว่าการใส่มะพร้าวสับให้เหมาะสมนั้นเราต้องเผื่อไว้ด้วยนะคะ ถ้ากระถางมันใหญ่ก็ไม่ควรใส่เต็มนะคะ ก็ดูความชื้นด้วย จากวันนั้นนะคะ เราทำคลิปเราตัดแล้วเราก็วางไว้ในที่ร่มสองวันนะคะ แล้วเราก็ขยับขึ้นมาไว้ในที่มีแสงแดดลำไรก็คือที่เดิมที่เราวางเขาไว้ก็คือตรงนี้นะคะ พอถึงวันนี้แล้วก็เป็นที่ชัดเจนนะคะว่าน้องก็ยังปลอดภัยดี ไม่มีไม่มีอาการเหี่ยวเฉานะคะ ใบก็ยังเป็นปกติดีนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จในการตัดเศรษฐีเงินหนาในครั้งนี้นะคะ ก็คือสักระยะหนึ่งนะคะต้นเขาก็จะเติบโต เขาก็จะแตกใบใหม่ขึ้น แล้วรากเขาก็จะลอยขึ้นเหมือนเดิมนะคะ ก็จะเหมือนคล้ายๆจะขึ้นโขด ซึ่งพอถึงเวลานั้นเราก็ใช้วิธีการเดิม นี่ก็คือเป็นเทคนิคการขยายพันธุ์เศรษฐีเงินหนา ซึ่งเป็นไม้ที่จะอยู่กับเราได้คือระยะเวลาหลายๆปีเลยแหละนะคะ ส่วนยอดตรงนี้ก็คือเราเคยตัดมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนตอก็ก็ให้ยอดให้หน่อไปแล้วนะคะ ก็สองกระถางเนี้ยก็ได้มาจากหน่อเดิมต้นนั้นนะคะ ต้นแม่ก็คือต้นนี้เนาะ แล้วทีนี้เดี๋ยวเราไปดูตอกันนะคะ ว่าส่วนของตอที่เราตัดในวันนั้นเป็นปกติดีไหมนะคะ ส่วนตอของน้องนะคะ ที่เราตัดออกไปวันนั้นเราเราทิ้งใบไว้ที่กระถางเดิมนะคะสองใบเนาะทีนี้รอยตัดเราก็ใช้ปูนแดงทาไว้นะคะพอถึงวันนี้รอยตัดก็ยังเป็นปกติดีนะคะ อันนี้ก็คือเราก็รอการแตกหน่อของน้องอย่างเดียวเนาะเราก็มาลุ้นกันว่าในระหว่างนี้เราจะได้หน่อกี่หน่อนะคะ ข้อควรระวังในเรื่องของหน่อที่จะเกิดขึ้นมานะคะ เนื่องจากว่าถ้าหน่อเกิดขึ้นมานั้นจะมีหอยหรือตัวทากจะมาคอยเกาะยอดอ่อนที่จะออกมานั้นเราควรระมัดระวังนะคะ เราก็ต้องเราต้องคอยสังเกตถ้ามีเราก็เก็บออก ไปกำจัดเนาะนะคะ เพื่อที่จะให้ส่วนยอดหรือส่วนหน่อใหม่ออกมานั้นเป็นเป็นหน่อที่สมบูรณ์นะคะ เพราะฉะนั้นพี่น้องนะคะที่มีต้นเศรษฐีเงินหนาที่ปลูกไว้แล้ว แล้วก็ ขึ้นโขดแล้วไม่กล้าตัด ถ้าเห็นคลิปนี้แล้วก็สบายใจได้เลยนะคะ ว่าเราสามารถที่จะตัดแล้วก็ขยายพันธุ์ได้เลยนะคะ ก็ทำตามคลิปที่บ้านสวนสุขแบ่งปันประสบการณ์ได้เลยนะคะ การปลูกไม้เนาะถ้าเราไม่ตัดไม่ขยายต้นไม้เราก็อยู่จำนวนเท่าเดิมนะคะ เราต้องตัดบ่อยๆ ขยายพันธุ์บ่อยๆ แล้วเราจะได้จำนวนมากขึ้นนะคะ คลิปนี้หวังว่าพี่น้องจะชอบนะคะ บ้านสวนสุขสวัสดีค่ะ